เจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาการประชุมรัฐสภาของญี่ปุ่นที่ควรเป็นสิ่งปกติสามัญกลายเป็นที่จับตา เพราะหนึ่งในคำถามที่นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นต้องตอบคือประเด็นที่ละเอียดอ่อนที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออก นั่นก็คือคำถามที่ว่าหากจีนบุกไต้หวันญี่ปุ่นจะรับมือเรื่องนี้อย่างไรและจะพิจารณาว่าเป็นภัยคุกคามต่อการดำรงอยู่ของญี่ปุ่นหรือไม่ นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นตอบอย่างตรงไปตรงมาว่าญี่ปุ่นอาจใช้สิทธิป้องกันร่วมกับพันธมิตร คำตอบเพียงไม่กี่ประโยคได้จุดชนวนความขัดแย้งระหว่างสองชาติใหญ่ในเอเชียตะวันออกนำไปสู่การโต้คารมอย่างดุเดือดของผู้แทนจีนและญี่ปุ่นรวมถึงมีการออกมาตรการตอบโต้ ยังคงคาดการณ์ได้ยากนะคะว่าความตึงเครียดรอบใหม่ระหว่างจีนกับญี่ปุ่นจะพาความสัมพันธ์ของสองชาติไปในทิศทางใดแต่ว่าในอนาคตถ้าเกิดการปะทะกันทางอาวุธขึ้นจุดที่จะเป็นจุดร้อนที่สุดจุดหนึ่งก็คือบริเวณที่เรียกว่าแนวห่วงโซ่นันเซ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาประธานาธิบดีไล่ชิงเต๋อของไต้หวันโพสต์ภาพขณะที่รับประทานอาหารเที่ยงบนโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์ม เมนูของมื้อนี้คือซูชิซึ่งประกอบไปด้วยปลาหลากหลายชนิดจากไต้หวันและยังมีปลาหางเหลืองจากจังหวัดคาโกชิมะรวมถึงหอยเชลล์จากเกาะฮอกไกโดด้วย ผู้นำไต้หวันระบุว่าองค์ประกอบของอาหารมื้อนี้คือสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงสายสัมพันธ์ที่แนบแน่นระหว่างญี่ปุ่นกับไต้หวัน การออกมากินอาหารญี่ปุ่นโชว์ของผู้นำไต้หวันเกิดขึ้นหลังจากที่จีนประกาศจะแบนการนำเข้าอาหารทะเลจากญี่ปุ่นเนื่องจากไม่พอใจสิ่งที่นายกรัฐมนตรีซานาเอะทาคาอิชิประกาศไว้เมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา นั่นก็คือการประกาศว่าญี่ปุ่นอาจใช้กองกำลังป้องกันตนเองหากจีนบุกไต้หวันซึ่งถือเป็นสถานการณ์คุกคามความอยู่รอดของญี่ปุ่น สิ่งนี้ทำให้จีนไม่พอใจอย่างหนักจนทางการญี่ปุ่นต้องส่งคนไปปักกิ่งเพื่อเจรจาหาทางลดระดับความตึงเครียด หลังการพูดคุยญี่ปุ่นยืนยันว่าจะไม่ทำตามคำเรียกร้องของจีนที่ให้ถอนคำพูด
司司长刘劲松在北京。
เหมาหนิงโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนออกมาแถลงว่านายกรัฐมนตรีทาคาอิจิของญี่ปุ่นละเมิดกฎหมายและหลักการพื้นฐานที่ควบคุมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ หลังจากญี่ปุ่นปฏิเสธไม่ถอนคำพูดทางการจีนยกระดับมาตรการด้วยการประกาศเตือนพลเมืองตนเองให้หลีกเลี่ยงการเดินทางไปญี่ปุ่น ตามมาด้วยการขู่ประกาศแบนอาหารทะเลจากญี่ปุ่น เมื่อผู้นำไต้หวันโพสต์ภาพรับประทานซูชิอาหารหลักของญี่ปุ่นที่มีส่วนประกอบหลักเป็นอาหารทะเล สำหรับจีนชัดเจนว่าอาหารมื้อนี้ของผู้นำไต้หวันคืออาหารการเมือง เหมาหนิงโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนออกมาอีกรอบ คราวนี้คือการตอบโต้ผู้นำไต้หวันโดยตรง โดยเธอระบุว่าการกินซูชิโชว์คือการจัดแสดงโดยไล่ชิงเต๋อ และการแสดงนี้ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงว่าไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของจีนได้
台湾是中国的台湾，台湾是中国领土不可分割的一部分。无论赖清德当局怎么表演作秀，都改变不了这一铁的事实。
อีกสิ่งที่จีนทำเพื่อเป็นการประท้วงคือการส่งกองเรือยามฝั่ง หนึ่งสามศูนย์เจ็ด เข้าไปในบริเวณที่เป็นหนึ่งในจุดเปราะบางที่สุดของความสัมพันธ์ระหว่างจีนญี่ปุ่นและไต้หวัน นั่นก็คือหมู่เกาะที่เรียกว่าเซนกากุหรือเอียว กลางมหาสมุทรแปซิฟิกด้านตะวันตกตรงบริเวณที่เรียกว่าทะเลจีนตะวันออก มีหมู่เกาะที่ไร้ผู้คนแห่งหนึ่งตั้งอยู่ ที่นี่เป็นจุดผ่านของเส้นทางเดินเรือที่สำคัญพื้นที่โดยรอบอุดมไปด้วยสัตว์ทะเลและอาจมีแหล่งน้ำมันและก๊าซธรรมชาติจำนวนมากมายมหาศาล คนญี่ปุ่นเรียกหมู่เกาะนี้ว่าเซงกากุ ส่วนจีนเรียกว่าหมู่เกาะเตียวหยู ชื่อที่ต่างกันก็เนื่องมาจากทั้งสองฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์ในการครอบครอง ญี่ปุ่นระบุว่าหมู่เกาะนี้เป็นของตนเองเนื่องจากสหรัฐได้ยกให้ญี่ปุ่นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ในฐานะส่วนหนึ่งของเกาะโอกินาวา ขณะที่ทางการจีนบอกว่าหมู่เกาะนี้เป็นของจีนมาตั้งแต่สมัยโบราณ ความตึงเครียดเหนือหมู่เกาะแห่งนี้คุกรุ่นมานานแล้วและเคยเกิดเป็นการเผชิญหน้าครั้งใหญ่เมื่อปี สองพันสิบสอง
きゅうばんのヘリテレ映像に切り替え。
เดือนกันยายนปี สองพันสิบสอง กลุ่มนักกิจกรรมการเมืองจีน สิบสี่ คนได้ล่องเรือประมงติดธงจีนจากฮ่องกงไปยังหมู่เกาะเตียวหยูหรือเซงกากุ ความเคลื่อนไหวนี้เกิดขึ้นหลังจากรัฐบาลญี่ปุ่นซื้อเกาะสามเกาะซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของหมู่เกาะเตียวหยูหรือเซงกากุจากชาวญี่ปุ่นรายหนึ่งซึ่งอ้างสิทธิ์ในการเป็นเจ้าของ เมื่อเรือของนักกิจกรรมการเมืองจีนเข้ามาถึงหน่วยยามฝั่งญี่ปุ่นเข้าสกัดจับนักกิจกรรมทั้ง สิบสี่ คนไว้ทันที ความตึงเครียดยกระดับขึ้น จีนส่งเรือยามฝั่งหกลำเข้าน่านน้ำบริเวณหมู่เกาะพิพาททันที ขณะที่หน้าสถานกงสุลญี่ปุ่นในหลายเมืองเช่นในนครเซี่ยงไฮ้เมืองเฉิงตูมีชาวจีนรวมตัวกันประท้วง ส่วนที่ฮ่องกงผู้ประท้วงเผากระดาษที่วาดเป็นภาพธงชาติญี่ปุ่น เรียกร้องให้ญี่ปุ่นปล่อยตัวนักกิจกรรมชาวจีนโดยระบุว่าญี่ปุ่นไม่มีสิทธิ์ทำเช่นนั้นเพราะหมู่เกาะดังกล่าวเป็นอาณาเขตอธิปไตยของจีน
I myself will, will definitely not to go to Japan for the time being, but I urge the Japanese government should uh, respect all the people of China, China and, uh, um, and respect all the land from China as well.
We are very, very much outraged by the Japanese uh, arrest of our compatriots who landed on the um, Diaoyu Islands, which are Chinese territory. So the arrest is illegal, and we demand the immediate release uh, of our compatriots.
ก่อนที่ความตึงเครียดจะยกระดับขึ้นไปไกลมากกว่านั้น ญี่ปุ่นได้ตัดสินใจปล่อยตัวนักกิจกรรมการเมืองจีนทั้งหมดออกมา การปล่อยตัวเกิดขึ้นเพียงหนึ่งวันก่อนการครบรอบ แปดสิบเอ็ด ปีของเหตุการณ์ที่เกิดความเจ็บปวดและบาดหมางระหว่างสองชาตินั่นก็คือเหตุการณ์มุกเดน เหตุการณ์ที่ญี่ปุ่นลอบวางระเบิดรางรถไฟสายแมนจูเรียเพื่อเป็นข้ออ้างและสร้างความชอบธรรมในการเปิดสงครามกับจีนเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด แม้ทางการญี่ปุ่นจะปล่อยตัวนักกิจกรรมชาวจีนแล้วแต่ความตึงเครียดยังไม่ลดลง ในวันครบรอบเหตุการณ์มุกเดนชาวจีนในหลายเมืองออกมาเดินขบวนต่อต้านและแบนสินค้ารวมถึงการลงทุนจากญี่ปุ่น ทางด้านญี่ปุ่นไม่ยอมและออกมาตอบโต้ ชาวญี่ปุ่นชาตินิยมกลุ่มหนึ่งล่องเรือไปที่หมู่เกาะเซงกากุหรือเตียวหยู ก่อนจะปักธงแสดงความเป็นเจ้าของเหนือพื้นที่ที่พวกเขาถือว่าเป็นของบรรพบุรุษของตน และเพื่อประกาศตอบโต้ที่ชาวจีนล่วงล้ำเข้ามาในบริเวณนี้
まあ、尖閣諸島というのは日本のご先祖や、あのーまあ、先人が命を懸けて血と汗の結晶だと思ってますんで、それを守るために有志で具体的に行動を起こしていきます。
ความตึงเครียดที่เกิดขึ้นในปี สองพันสิบสอง คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ทั้งญี่ปุ่นและจีนเพิ่มกิจกรรมทางการทหารในแถบนี้มากขึ้น ความครุกรุ่นจึงยังไม่เคยจางหายไปและในหลายครั้งเกือบเกิดกลายเป็นการปะทะกัน เช่นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน ปี สองพันสิบสี่ ขณะที่เครื่องบินสอดแนมของกองกำลังป้องกันตนเองญี่ปุ่นสองลำกำลังบินลาดตระเวนอยู่เหนือน่านฟ้าบริเวณหมู่เกาะเตียวหยูหรือเซงกากุ เครื่องบินรบซูยี่สิบเจ็ดของจีนลำหนึ่งได้บินโฉบเข้าใกล้เครื่องบินญี่ปุ่นในระยะประชิดจนเกือบชนกันกลางอากาศ ปลายปี สองพันสิบสอง ซึ่งเป็นปีที่ข้อพิพาทระหว่างจีนกับญี่ปุ่นเหนือหมู่เกาะเตียวหยูหรือเซงกากุตึงเครียดสูงสุด ชินโซอาเบะนักการเมืองสายเหี่ยวของญี่ปุ่นได้รับเลือกให้กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีในสมัยที่สองในวันที่เข้ารับตำแหน่งชินโซอาเบะประกาศกร้าวว่าจะไม่ยอมให้จีนในเรื่องพื้นที่พิพาทนี้
I am back. And and <laughs> thank you. And so shall Japan be. I have never ceased to pursue what I called mutually beneficial relationship based on common strategic interests with China. The doors are always open on my side for the Chinese leaders.
การประกาศกร้าวของอดีตนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นสะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของหมู่เกาะที่ไร้ผู้คนแห่งนี้ ไม่เพียงแต่คาดว่าจะมีทรัพยากรมากมายเท่านั้น แต่หมู่เกาะเตียวหยูหรือเซงกากุยังเป็นบริเวณที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อยุทธศาสตร์ความมั่นคงในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่เรียกว่าแนวห่วงโซ่หมู่เกาะนันเซ แนวห่วงโซ่หมู่เกาะนันเซคือกลุ่มเกาะต่างๆที่ตั้งเรียงรายจากทางตอนใต้ของญี่ปุ่นจากคิวชูลงมาเกือบจะถึงไต้หวัน เป็นส่วนประกอบที่สำคัญของแนวห่วงโซ่ของเกาะชั้นที่หนึ่งซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งทางภูมิรัฐศาสตร์ในอินโดแปซิฟิก แนวห่วงโซ่ของเกาะชั้นที่หนึ่งซึ่งเริ่มจากญี่ปุ่นซึ่งเป็นที่ตั้งของห่วงโซ่นันเซต่อด้วยไต้หวันฟิลิปปินส์ลากยาวไปจนถึงทะเลจีนใต้ นี่คือปราการทางธรรมชาติที่สหรัฐใช้เพื่อปิดกั้นไม่ให้จีนขยายอิทธิพลเข้ามาในน่านน้ำแปซิฟิกอันกว้างใหญ่ไพศาล และจุดที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์มากที่สุดจุดหนึ่งของห่วงโซ่นันเซคือโอกินาวาเกาะที่ใหญ่ที่สุดของห่วงโซ่แห่งนี้ ที่ฐานทหารแห่งหนึ่งบนเกาะโอกินาวา ชายหนุ่มหลายสิบคนในชุดเครื่องแบบลายพราง อาวุธปืนรุ่นใหม่ทันสมัยวางอยู่ข้างกายพร้อมเป้สีขี้ม้าที่บรรจุสัมภาระจนเต็ม สีจากตลับถูกทาลงบนหน้ากลายเป็นสีเขียวดำกลมกลืนไปกับชุดลายพราง หลังจากนำกิ่งก้านใบไม้มาประกอบกับหมวก ชายหนุ่มเหล่านี้ก็กระจายกันออกในหลายจุดของทุ่งหญ้าใหญ่สีเขียว มีการแบ่งบทกันเล่นเพื่อฝึกสถานการณ์จำลองของสงคราม เสียงปืนจากกระสุนฝึกดังก้องพร้อมกับเสียงตะโกนสั่งการกำลังพล นี่คือส่วนหนึ่งของกองกำลังป้องกันตนเองญี่ปุ่นทั้งหมดเป็นสมาชิกใหม่ที่เพิ่งผ่านการคัดเลือกก่อนถูกส่งเข้ามาประจำการที่เกาะโอกินาวา
私が陸上自衛隊を選んだ理由は、災害派遣を主に行うか、その被災地の方に寄り添えるのがやはり陸上自衛隊なのかなというふうに考えたので、陸上自衛隊を選びました。自分はもともと部活をやっていたので、肉体的にきついもあったんですが、それ以上にやっぱり射撃だったり、不慣れなことをする時の緊張感の方が自分的にはきつかったなというか、印象に残っています。
ตั้งอยู่ทางปลายสุดทางตะวันตกเฉียงใต้ของญี่ปุ่น และอยู่ตรงกลางระหว่างแผ่นดินใหญ่ของญี่ปุ่นไต้หวันและจีน โอกินาวาคือทางแยกระหว่างทะเลจีนตะวันออกและมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตก ผู้ควบคุมพื้นที่นี้ได้จึงมีความได้เปรียบในการควบคุมเส้นทางเดินเรือ ด้วยลักษณะที่ตั้งเกาะโอกินาวาจึงเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญในการรักษาความมั่นคงของญี่ปุ่นมาตั้งแต่ในอดีตรวมถึงในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองสงครามที่ห้ำหั่นกันในสองสมรภูมิใหญ่คือในยุโรปและในเอเชีย ในสมรภูมิยุโรปกองทัพนาซีของอดอล์ฟฮิตเลอร์ยอมจำนนอย่างไม่มีเงื่อนไขต่อกองกำลังฝ่ายสัมพันธมิตรที่นำโดยสหรัฐสหราชอาณาจักรและสหภาพโซเวียตในเดือนพฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า สงครามโลกในสมรภูมิทวีปยุโรปยุติลง แต่ไม่ใช่กับฝั่งเอเชีย ศึกมหาเอเชียบุรพายังคงเข้มข้นญี่ปุ่นยังคงไม่ยอมแพ้ สองเดือนหลังจากเยอรมนีประกาศยอมแพ้สหรัฐอังกฤษและสหภาพโซเวียตซึ่งเป็นฝ่ายชนะสงครามจัดการประชุมขึ้นที่เมืองพอสแดมของเยอรมนี หนึ่งในสิ่งที่ออกมาจากการประชุมคือการที่ฝ่ายสัมพันธมิตรประกาศขอให้ญี่ปุ่นยอมแพ้ แต่จักรวรรดิญี่ปุ่นภายใต้การนำของจักรพรรดิฮิโรฮิโตะปฏิเสธไม่ยอมจำนน ก่อนหน้านั้นสหรัฐและอังกฤษพยายามเอาชนะญี่ปุ่นมาแล้วด้วยการส่งทหารกว่า ห้าแสน นายเพื่อเข้ายึดโอกินาวาเกาะขนาดใหญ่ที่ห่างแผ่นดินใหญ่ญี่ปุ่นประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตรเพื่อหวังใช้เป็นฐานในการบุกญี่ปุ่นทั้งประเทศ แต่กองทัพญี่ปุ่นอาศัยความได้เปรียบด้านภูมิประเทศซุ่มโจมตีและตัดกำลังของศัตรู โอกินาวากลายมาเป็นสงครามสะเทินน้ำสะท้านบกที่ใหญ่ที่สุดในสงครามมหาสมุทรแปซิฟิก กินเวลานานกว่า แปดสิบสอง วันก่อนจะจบลงด้วยการที่ทหารสองฝ่ายเสียชีวิตนับแสนนายโดยที่สหรัฐและอังกฤษไม่สามารถยึดโอกินาวาได้ เมื่อตระหนักว่าการใช้กำลังทางทหารเพื่อยึดญี่ปุ่นเป็นไปได้ยาก ประธานาธิบดีแฮร์รี่เอสทรูแมนผู้นำของสหรัฐจึงใช้ทางที่โลกไม่เคยคิดเพื่อให้ญี่ปุ่นยอมจำนน นั่นก็คือการใช้อาวุธนิวเคลียร์ทิ้งใส่เมืองฮิโรชิมาและนางาซากิเมื่อเดือนสิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า นำไปสู่การยอมจำนนอย่างไม่มีเงื่อนไขของญี่ปุ่น สหรัฐในฐานะผู้ชนะสงครามได้ทำทุกทางเพื่อให้มั่นใจว่าญี่ปุ่นจะไม่มีวันได้กลับไปมีความเกรียงไกรทางการทหารจนอยู่ในจุดที่จะก่อสงครามได้อีก มีการเข้ารื้อถอนลัทธิทหารในญี่ปุ่นด้วยการเป็นผู้ร่างกฎหมายสูงสุดอย่างรัฐธรรมนูญให้กับญี่ปุ่น มาตราที่เป็นหัวใจสำคัญคือมาตราเก้าที่ปิดช่องทางให้ญี่ปุ่นสามารถสร้างกองทัพของตนเองได้ที่ญี่ปุ่นมีได้คือกองกำลังป้องกันตนเองญี่ปุ่นหรือ เจ เอส ดี เอฟ ที่ยึดหลักการป้องกันต่ำสุดเท่าที่จำเป็นโดยจะใช้กำลังได้ก็เฉพาะเมื่อประเทศถูกโจมตี และในฐานะผู้สร้างเงื่อนไขห้ามไม่ให้ญี่ปุ่นมีกองทัพสหรัฐได้ให้สัญญาว่าจะพิทักษ์ปกป้องญี่ปุ่นเอง ฐานทัพสหรัฐถูกตั้งขึ้นกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบแห่งในจำนวนนี้สามสิบสองแห่งอยู่บนเกาะโอกินาวา อยู่ห่างจากไต้หวันประมาณแปดร้อยกิโลเมตรโอกินาวาคือจุดที่ทำให้สหรัฐสามารถเข้าสกัดตอบโต้จีนได้หากเกิดกรณีที่จีนบุกไต้หวัน กำลังพลของสหรัฐที่ประจำการในญี่ปุ่นมีประมาณ ห้าหมื่นสี่พัน นาย ร้อยละเจ็ดสิบอยู่บนเกาะโอกินาวา และไม่เฉพาะทหารสหรัฐเท่านั้นที่นี่ยังมีการประจำการของกองกำลังป้องกันตนเองญี่ปุ่นด้วย จำนวนของกองกำลังป้องกันตนเองญี่ปุ่นมากขึ้นถูกเทมาที่นี่เนื่องจากสภาพแวดล้อมความมั่นคงที่เปลี่ยนไป
現在の安全保障環境というところが非常に厳しいという中において、あの我々はそのしっかり体制を維持しなければならないというところで、まあ、そのあの部隊が多くなっていく中において、やはり人材の確保というのはやはり非常に重要になっておりまして。
สภาพแวดล้อมความมั่นคงที่เปลี่ยนไปจนทำให้ญี่ปุ่นต้องปรับแนวทางครั้งใหญ่เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสอง ทหารรัสเซีย สองแสน นายกรีธาทัพบุกยูเครน แรงสั่นสะเทือนของสงครามในอีกซีกโลกแผ่ไกลมาถึงญี่ปุ่น บนเวทีประชุมความมั่นคงแชงกรีล่าไดล็อกที่ประเทศสิงคโปร์ ฟูมิโอะ คิชิดะ นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นในเวลานั้นประกาศว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในยูเครนอาจจะเกิดขึ้นกับเอเชียตะวันออกในวันหน้า และญี่ปุ่นมีความจำเป็นต้องปรับนโยบายครั้งใหญ่เพื่อเสริมขีดความสามารถในการป้องกันตนเอง
こうした事態を防ぎ、自らを守る手段として抑止力と対処力を強化することが必要です。これは日本自身が新たな時代を生き抜く術を身につけ、日本が平和の旗手として発言し続ける上で不可欠です。
ความแข็งแกร่งทางการทหารในพื้นที่แถบแนวห่วงโซ่หมู่เกาะนันเซซึ่งถือเป็นด่านหน้าของความขัดแย้งอย่างต่อเนื่อง นอกจากโอกินาวาโครงสร้างทางการทหารหลายแห่งกำลังถูกวางบนแทบทุกเกาะ โดยเกาะที่กำลังเป็นประเด็นร้อนแรงที่สุดคือโยนากุนิ โยนากุนิคือเกาะสุดท้ายของห่วงโซ่นันเซ เป็นเกาะของญี่ปุ่นที่ใกล้กับไต้หวันมากที่สุด โดยอยู่ห่างกันเพียง หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรเท่านั้น เมื่อปี สองพันสิบหก รัฐบาลญี่ปุ่นภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะสั่งการให้กระทรวงกลาโหมญี่ปุ่นตั้งฐานของกองกำลังป้องกันตนเองไว้ที่นั่น สิ่งนี้ทำให้จีนไม่พอใจ ในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง จีนมีการซ้อมรบใหญ่ด้วยกระสุนจริงรอบเกาะไต้หวัน เพื่อตอบโต้ที่แนนซี่ เพโลซี ประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐในเวลานั้นเยือนไต้หวัน ปรากฏว่ามีขีปนาวุธร่อนของจีน ถูกยิงมาตกในทะเลทางใต้ของเกาะโยนากุนิ สิ่งนี้ทำให้ญี่ปุ่นกังวล และมีความพยายามผลักดันให้ส่งขีปนาวุธไปประจำการที่เกาะโยนากุนิเพื่อเป็นการป้องกันตนเอง ความพยายามเกิดขึ้นตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา แต่ยังทำไม่สำเร็จเนื่องจากเสียงคัดค้านจากชาวญี่ปุ่นเอง แต่สิ่งนี้อาจจะเปลี่ยนไป เจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา ซานาเอะ ทาคาอิจิ นายกรัฐมนตรีคนใหม่ของญี่ปุ่นประกาศว่า อาจใช้กองกำลังป้องกันตนเองหากจีนบุกไต้หวัน ซึ่งถือเป็นสถานการณ์คุกคามความอยู่รอดของญี่ปุ่น ถ้อยแถลงนี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของญี่ปุ่นต่อกรณีไต้หวัน นำมาสู่การยกระดับความตึงเครียดครั้งใหม่ระหว่างจีนกับญี่ปุ่น ยี่สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา ชินจิโร่ โคอิซุมิ รัฐมนตรีกลาโหมญี่ปุ่นเดินทางเยี่ยมฐานทัพบนเกาะโยนากุนิ ถือเป็นครั้งแรกที่ระดับรัฐมนตรีกลาโหมเดินทางมาที่เกาะเล็กๆแห่งนี้ ซึ่งถือเป็นแนวหน้าของความขัดแย้ง และที่สำคัญคือการประกาศว่ามีแผนจะส่งขีปนาวุธพิสัยกลาง Type ศูนย์สาม ชูแซม มาประจำการที่นี่ การประกาศของญี่ปุ่นทำให้ทางการจีนไม่พอใจอย่างหนัก โฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนเปิดแถลงข่าวโดยระบุว่า
日方在与中国台湾邻近的西南诸岛部署进攻性
แผนการส่งขีปนาวุธมาติดตั้งบนเกาะโยนากุนิเป็นความตั้งใจของญี่ปุ่นที่จะสร้างความตึงเครียด และยั่วยุให้เกิดการเผชิญหน้าทางการทหาร
日方在与中国台湾邻近的西南诸岛部署进攻性武器，刻意制造地区紧张，挑动军事对立。联系到日本首相高市早苗的涉台错误言论，这一动向极其危险，需要引起周边国家及国际社会的高度警惕。
สองวันหลังการแถลงข่าวก็ปรากฏมีอากาศยานไร้คนขับ ซึ่งเชื่อว่าเป็นของจีน บินผ่านระหว่างเกาะโยนากุนิและไต้หวัน ส่งผลให้กองกำลังป้องกันตนเองทางอากาศของญี่ปุ่นประจำภูมิภาค ต้องส่งเครื่องบินรบขึ้นสกัดทันที อีกฝ่ายที่พัวพันอยู่ในสมการความตึงเครียดระหว่างจีนและญี่ปุ่นคือไต้หวัน ประธานาธิบดีไล่ชิงเต๋อของไต้หวันเรียกร้องให้จีนอดทนอดกลั้นสมกับเป็นมหาอำนาจไม่ใช่สร้างปัญหาให้กับภูมิภาค
中国对日本进行的复合式攻击，严重冲击了印太的和平稳定。我呼吁国际社会持续关注，也呼吁中国应该要克制，展现大国的风范。
不要成为区域和平稳定的麻烦制造者，应该要回到以规则为基础的国际秩序的轨道上，这样对区域的和平稳定、繁荣发展才有帮助。我们请中国三思。
หลังจากนั้นก็ออกมากินซูชิโชว์เพื่อแสดงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับญี่ปุ่น ประวัติศาสตร์บาดแผลในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองและข้อพิพาทเหนือหมู่เกาะในทะเลจีนตะวันออกทำให้จีนและญี่ปุ่นมีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน ความปรารถนาของจีนในการนำไต้หวันกลับคืนสู่แผ่นดินใหญ่ยิ่งทำให้ความสัมพันธ์นี้มีความเปราะบางมากขึ้น แนวห่วงโซ่หมู่เกาะนันเซกลุ่มเกาะต่างๆที่ตั้งเรียงรายจากทางตอนใต้ของญี่ปุ่นจากคิวชูลงมาเกือบจะถึงไต้หวันจึงกลายเป็นแนวรอยต่อทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญ และอาจจะกลายเป็นแนวหน้าของสมรภูมิในภูมิภาคหากความตึงเครียดยกระดับขึ้นกลายเป็นความขัดแย้งทางอาวุธ